สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะครับ ลูกค้าประจำอยู่ที่ปวีณาคาร์เซ็นเตอร์รถมือสองศรีสะเกษนะครับ วันนี้นิวมีรถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันคันเล็กๆ แต่นั่งสะดวกสบายมาแนะนำให้กับลูกค้า 1 คันนะครับ เป็นรถยนต์ยี่ห้อ Nissan Almera 1.2e Sportech ปี 2016 คันนี้ เดี๋ยวนิวพาไปชมเลยนะครับ มาดูกันในส่วนของด้านนอกของเจ้าตัวรถ แล้วก็สีภายนอกของเจ้าตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ สีตัวรถของเจ้า Nissan Almera 1.2e ปี 2016 คันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นสีดำเลย ส่วนด้านหน้ากระจังหน้าก็จะตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะครับจะตกแต่งมาด้วยโครเมียมให้ความรู้สึกหรูหรา มีสไตล์โฉบเฉี่ยวสปอร์ตนะครับ แล้วก็ด้านตรงกลางของกระจังหน้าก็จะเป็นโลโก้นิสสันนะครับ เด่นเลยนะครับ ตกแต่งมาด้วยโครเมียมอีกเช่นกันนะครับ ส่วนด้านข้างของเจ้าตัวรถคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างของรถยนต์นะครับ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ส่วนด้าน ที่เปิดประตูนะครับ ส่วนด้านที่เปิดประตูก็จะตกแต่งโครเมียมเช่นเดียวกันครับ ส่วนด้านล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของเจ้าตัวรถคันนี้ ล้อแม็กของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขนาด 15 นิ้ว มากับพร้อมกับยางนะครับ ขนาด 185/65 R15 นะครับ ให้ความสปอร์ตหรูหราด้วย การรมดำจากโรงงานเลยนะครับ มาดูกันที่ด้านท้ายของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ Nissan Almera 1.2e Sportech ปี 2016 คันนี้ครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะครับ ที่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้นะครับ บอกชื่อรุ่นด้วยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับก็จะดีไซน์มาแบบสปอร์ตสวยงามเลยทีเดียวนะครับหรูหรามีสไตล์นะครับ ถัดลงมาตรงกันชนท้ายนะครับ ตรงกันชนท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 3 จุดเลยครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตหลังแล้วก็สเกิร์ตข้างด้วยครับ สวยงามเลยทีเดียวครับผม มาดูกันที่ภายในของเจ้าตัวรถคันนี้กันนะครับ ภายในของเจ้าตัวรถคันนี้อยากจะบอกเลยว่าเป็นสีดำทั้งคันเลยครับ ให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ ให้ความแบบสปอร์ต ให้อารมณ์สปอร์ตแก่ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารเลยครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้มาเริ่มกันในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยเดิมจากทางโรงงานที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ส่วนเลขไมล์รถยนต์คันนี้ก็จะใช้งานมาอยู่ที่ประมาณ 150,000 กิโลเมตรนะครับ ประมาณ 150,000 กิโลเมตร รถคันนี้มีแอร์แบ็กให้กับผู้โดยสารตอนหน้าด้วยครับ มาดูกันที่ตรงกลางของคอนโซลรถนะครับ ก็จะเป็นช่องลมแอร์นะครับ ถัดลงมาอีกก็จะเป็น เครื่องเล่น MP3 CD วิทยุตามแบบฉบับของรถทั่วไปเลยครับ ถัดลงมาด้านล่างของเครื่องเล่น MP3 วิทยุก็จะเป็นในส่วนของ ปุ่มปรับลมแอร์ควบคุมแอร์นะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับช่องเสียบ USB และ AUX ทางฝั่งผู้โดยสารด้านข้างคนขับนะครับ ด้านบนช่องเก็บเอกสาร รถคันนี้จะมีที่วางแก้วทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ โดย 2 ตำแหน่งก็จะอยู่ด้านหน้าของหัวเกียร์นะครับ รถคันนี้ก็จะเป็นแบบเกียร์ CVT นะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ ในส่วนของกระจกของรถยนต์คันนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับ จะเป็นออโต้ในฝั่งคนขับนะครับ มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเจ้าตัวรถ Nissan Almera 1.2e Sportech ปี 2016 คันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร ให้ความจุเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,198 ซีซีนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 79 แรงม้านะครับ ส่วนด้านความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 41 ลิตร ให้ความประหยัดในการขับขี่ได้ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวรถ Nissan Almera 1.2e Sportech ปี 2016 คันนี้ สวยแจ่มเลยใช่ไหมครับ ลูกค้ารถคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,900 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,900 บาทนะครับ ออกรถกับเราวันนี้นะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับ พร้อมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ทางร้านของเรามีบริการช่วยเหลือให้กับลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ inbox สอบถามรายละเอียดได้เลย หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ 086-345-6060 ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอดเลยนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับนิวขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพจ Facebook ของเรานะครับ ลูกค้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ